นี่คือ 4 สัตว์ที่นอนน้อยแต่นอนนะ บางตัวนี่ยืนหลับด้วยฮะ 1. ช้างแอฟริกัน สาเหตุที่นอนน้อยคือต้องใช้เวลาในการหาอาหารจำนวนมาก เนื่องจากร่างกายใหญ่และต้องการพลังงานอย่างมาก ซึ่งสมองช้างมีการพัฒนาสูงทำให้สามารถอดหลับอดนอนได้หลายวัน โดยไม่กระทบกับความจำ ระยะเวลาการนอน 2-4 ชั่วโมงต่อวัน มักจะหลับในท่ายืนเพราะน้ำหนักตัวมากลุกขึ้นยาก และบางวันอาจจะไม่ได้นอนเลยฮะ 2. กวางเรนเดียร์ สาเหตุที่นอนน้อยต้องเฝ้าระวังนักล่าเช่นหมาป่าและหมี อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงสุดโหดเช่นอาร์กติกที่มีช่วงเวลากลางวันยาวนานทำให้พวกมันต้องปรับวงจรการนอนให้สั้นลง ระยะเวลานอน 2-4 ชั่วโมงต่อวัน เป็นการนอนช่วงสั้นๆ ครั้งละไม่กี่นาที นอนหมอบเป็นท่านอนหลักและยืนหลับในบางครั้ง 3. ม้า สาเหตุที่นอนน้อยต้องระวังนักล่าเช่นหมาป่าและนักล่าขนาดใหญ่ และถ้านอนมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเช่นระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดี ระยะเวลาการนอน 2-3 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนใหญ่จะเป็นการยืนหลับได้ด้วยโครงสร้างขาที่ล็อกข้อเข่าเอาไว้ 4. ยีราฟ เป็นสัตว์กีบที่ต้องเฝ้าระวังนักล่าเช่นสิงโตและไฮยีน่า ยีราฟจะนอนช่วงสั้นๆแค่ 30-2 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนใหญ่จะงีบครั้งละไม่กี่นาที และมักจะหลับในท่ายืนเป็นหลัก และพับขานอนในพื้นที่ปลอดภัย มีเพื่อนๆคนไหนนอนท่าแปลกๆ และนอนน้อยมากกว่ายีราฟไหมฮะ